กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ปานาทุกท่าน
สี่สิพาเลาะสวนตัดกล้วย แล้วก็ไปเบิ่งลำไยคริสตัลพี่น้องคะ ลำไยคริสตัลมันเป็นแนวใด ไปนำกัน
กล้วยสุกคาต้นพี่น้องจ๋า สักลูกดิ กำลังหิวหิวอยู่ หากล้วยกินอยู่พอดีพอดีเลย มา นี่แหละพี่น้อง เข้าสวนก็ได้กล้วย ผลไม้แปลก พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ลำไยคริสตัลเนาะค่ะเนาะ ลำไยคริสตัลในใบมันจะเป็นจั่งซี้พี่น้องค่ะ อันโลหนึ่ง 900 ถึง 1,000 เนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ลูกสี่ก็มาปลูกไว้ 3 ปีพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งในการต้นมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมันหรือว่าช่อของมันเนาะพี่น้องเนาะ มันกำลังจะออกดอกเด้พี่น้อง มันกำลังจะออกดอก ลำไยคริสตัลพี่น้องค่ะ มันเป็นพุ่มจั่งซี้ เป็นผลไม้ อุ้ย มันออกดอกเทิงๆ พี่น้อง เป็นผลไม้อินโดนีเซียใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นผลไม้อินโดนีเซียนะคะ พอดีนะพี่น้อง พอดีว่าเอาเม็ดมันมาปลูกเนาะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่กะบ่ได้มาเบิ่งในสวนนี่ แปลงนี่ ปลูกไว้ แต่ว่าก็เลยมื้อนี้คิดจั่งใดบ่รู้ คิดฮอด มันก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่ใบมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ใบมันเป็นคล้ายๆ ใบกระท่อมเนาะ คล้ายๆ ใบกระท่อม ลำไยคริสตัลนะพี่น้องนะ มากับเพื่อนมื้อนี้สองคน เดี๋ยวสิเอาช่อมันให้เบิ่งพี่น้อง อ่ะ ถ่ายดูดิ จับเลยยาย นี่ก็มาฟันต้นกล้วยออกนะคะ ให้เพื่อนฟันต้นกล้วยออก เพื่อจะให้มันมีแดดเนาะเพื่อนเนาะ เพื่อจะให้มันมีแดด แล้วก็จะให้มันได้มีลูกเนาะค่ะเนาะ เอาต้นนู้นก็ต้นมะคุ่งพี่น้อง ต้นมะคุ่ง แต่นี่ลำไยคริสตัลนี่พี่น้อง
โอเค
นี่เพื่อนๆ เอาต้นนี้ออกอีก ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วจะถ่ายคลิป
โอ้ย เสียดายมันต้นนั้นอะ
ช่างมันเถอะ ให้ลำไยมันมีนั่น ดอกมันทั้งๆ พี่น้อง ดอกมัน นี่ต้นนี้
เดี๋ยวมันจะสูงไปไหนเธอ
ต้นนี้ ต้นใหญ่นั่นแหละ
นั่นแหละ ต้องตัดต้นนี้ทิ้งก่อน
เออ นั่นแหละ ตัดเลย
ตัดเลยเหรอ
เออ เอาต้นกล้วยออกนะคะพี่นวล พอดีเพื่อนเอาต้นกล้วยออกเพื่อจะให้ลำไยต้นนี้มันสมบูรณ์เนาะ เพราะว่าคุณแม่ลูกสี่ปลูกมันเป็นผลไม้
แปลก อยู่ในตระกูลผลไม้แปลก
มันเป็นผลไม้ต่างประเทศพี่น้อง ลำไยต่างประเทศเขาเรียกลำไยคริสตัลเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ลูกสี่ก็ได้เม็ดมันมาปลูกพี่น้อง ปรากฏว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้พี่น้อง
โอเค
นี่ เอา
นี่เหรอ
จักมันสิเป็นสีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ย มันออกช่อสวยนะฉันก็เพิ่งเคยเห็น
อ่ะ ถือหน่อย ถือหน่อย ถือกล้องหน่อย
เดี๋ยวมันแหลมต้องเข้าใจ กลัว
ที่ FC เห็นด้วย ขยบเอานี่ ขยบเอา ยายไปยก ขยบเอา ขยบเอาใบมัน เออ
เป็นก็กลัวมันจะหัก
ไม่หักหรอก ดึงไว้
นี่ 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 เออ นี่ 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 กลัวมันจะหัก
อ่ะ ฉันจับจะถ่าย
นี่ นี่
นี่พี่น้องค่ะ
เออ นั่น
เนี่ย ช่อของมันพี่น้อง ลำไยคริสตัลพี่น้องจ๋า นี่ นี่กำลังออกดอกพี่น้อง เอ๊ะ มดแดงนี่ มาเฮ็ดอีหยังเลยนี่ เอ้ย มดแดงก็ออก มันสิไปกินหมากลำไย สั้นสั้นสั้นมดออก หรือว่ามันสิ ดอกมันสิพังก็บ่ฮู้ เนี่ยพี่น้อง มันกำลังเป็นช่อพี่น้องค่ะ ต้นเดียวเม็ดเดียวเอามาปลูกก็ว่ามันก็เลยกลายเป็นนี่แหละพี่น้อง เนี่ย คุณแม่ลูกสี่เห็นในอันนั้นนะพี่น้อง ในวิดีโอในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ลำไยคริสตัลเด้อพี่น้อง ผู้ใดเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศเนาะ เคยได้กินลำไยนี่ก็คอมเมนต์มาแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกมันพี่น้องกำลังดอกเนาะ กำลังดอกนะ ดอกมันคล้ายๆ คล้ายๆดอกอะไรแก ได้ดูชี้ ถ่ายตอนที่ชี้ดอกแล้วก็คุยไปด้วย นี่ดอกมันคล้ายๆอะไร นึกออกดูดิ คล้ายๆดอกหญ้าเนาะ
เออ มันเป็นช่อยาวๆ มันเป็นระย้า เหมือนกล้วยไม้ป่า
เนี่ยพี่น้อง
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
คุณแม่ลูกสี่กะ มันมีมดแดงเนาะ เอาใบนี้ออก
เนี่ย ใบนี้ เนี่ย มีมดแดง มดแดงกัดละ
เอามดแดงออก กลัวย่านมดแดงไปกินมันแม่ตอนมันมีหน่วยนะพี่น้อง มันแฮงมีต้นเดียวเด้พี่น้องนี่ ต้นหนึ่งแพงเติบอยู่ เห็นอัน
แต่มันสวยมากเลย
นั่นน่ะพี่น้อง
ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ
มีหน่วยเหรอ เดี๋ยวจะได้มาเบิ่งมันบ่อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ย สวยพี่น้องเอ้ย สวยสวย กำลังเป็นช่อเป็นดอก เออ เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ก็เพิ่งจะเคยเห็น บ่เคยกินพี่น้องจ้า โอ้ แต่ว่าอันนี้ลำไยคริสตัลได้เม็ดมันมา เพราะว่าอันเพื่อนเขาไปวัดเนาะ ไปวัดบาดนี้อันมาเลเซียเขามาทำบุญเนาะค่ะเนาะ เอาผลไม้นี่มาทำบุญ หลังจากเขาทำบุญแล้ว พระเพิ่นฉันนะพี่น้อง ก็เลยเอามาปลูกเม็ดพี่น้องค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าลำไยคริสตัลเนาะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็ได้มาต้นหนึ่งกับเขาคือกันพี่น้อง เป็นผลไม้ราคาแพงค่ะ เพื่อนๆจ้า โอ้ย ให้มีลูกดกๆเด้อพี่น้องเด้อ สิได้พาพี่พาน้องมาเก็บ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า